ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของตัว Isuzu Dmax นะครับตัว 1.9 ตัว Z ที่เป็นตัวแคปตัว Hi-Lander ยกสูงนะครับเกียร์ออโต้นะเลขไมล์ 40,000 พี่นะครับเลขไมล์น้อยด้วยนะราคาแค่ 509,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาท ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับสวยๆรอบคันนะครับนะกับป้ายทะเบียน 7364 แคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ2นะแล้วก็ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยครับล้อแม็กแจ่มๆตัวยางปีใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมกับกันศาสตร์ครบจบแคลิบอยนะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเนาะกล้องถอยมีให้แล้วชัดๆนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีให้นะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศส่วนรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Isuzu Dmax นะครับที่เป็นตัวแคปตัวยกสูงเกียร์ออโต้ไมล์ 40,000 พี่นะครับนะคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มแน่นอนนะครับราคาแค่ 509,000 เองนะครับเลขไมล์น้อยนะครับเลขไมล์น้อยราคาที่ผมตั้งเหมาะสมกันแน่นอนนะกับตัวรถเพราะว่าเป็นรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นรถปี 2021 นะครับรถปีใหม่นะครับได้ 1.9 ตัว Z เนาะใน 1.9 ตัว Z ก็ออปชั่นก็เหลือๆนะครับจัดเต็มแน่นอนคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่กำลังชงนะครับกำลังชงผมก็เอามาถ่ายกลัวจองไม่ทันกันเนาะตัวนี้ก็เซ็นเซอร์ด้านหน้า2ครับด้านหลัง2นะครับกล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้ครับสวยมากนะครับโครเมียมแท้ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกแล้วก็สันเหลี่ยมฝากระโปรงนี้ก็ถือว่าคมไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับพร้อมกับตัว daytime แล้วนะครับมีพร้อมครบจบแล้วก็ตัวเก็บระหว่างกันชนครับสวยมาก นะครับสวยมากนะด้านข้างก็ถือว่าโอเคเลยนะกระจกภาพไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับเลขไมล์ 40,000 ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับเซ็นเซอร์มีให้นะครับแล้วก็ในส่วนของ ไฟนะครับที่เป็นไฟตัดหมอกนะเป็น LED พี่นะครับ LED ไฟเลี้ยวเป็น multi reflector นะครับนะแล้วก็เก็บทั้งซ้ายและขวาสวยตัวยางนะยางใหม่นะครับเป็นของ Bridgestone นะครับเป็นของ Bridgestone เดี๋ยวผมดูปีให้แป๊บหนึ่งนะปี 2021 นะครับนะก็เหลือใช้นะพี่บอกเลยว่าเหลือใช้ครับคมๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวโช้คนะครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับนะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเพิ่งหายจากไข้หวัดใหญ่มานะครับนึกว่าติดโควิดนะไม่ใช่นะครับนะเป็นไข้หวัดใหญ่หนักกว่าโควิดอีกนะครับโอ้โหนะเสียงก็แทบไม่มีนะครับนี่ก็หายดีแล้วเรียบร้อยใครอยาก walk in เข้ามาสามารถ walk in เข้ามาได้ครับนะเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีใหญ่สุดในมีนครับมีรถให้เลือกมากมายแน่นอนเฉพาะกระบะนะครับมีมากกว่า100 คันนะครับนะเข้ามาเลือกมาชมได้เลยนะครับหรือใครอยากตัดสดนะครับ walk in เข้ามาจ่ายตังค์ปุ๊บขับกลับได้เลยนะครับผมขอเวลาเตรียมรถชั่วโมงหนึ่ง นะครับนะก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทำอะไรนะประมาณนี้ นะครับเรื่องน้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมจัดการให้เนาะบันไดอยู่ในสภาพดีครับไม่มีแตกหักแน่นอนแล้วก็มือจับนะครับเป็นโครเมียม โครเมียมนะให้สวยด้วยแล้วก็ในส่วนของกันศาสตร์นะครับมีให้ทั้งประตูหลักแล้วก็ตัว cab นะครับแคริบอยพร้อมครบจบเหมือนกัน แคริบอยตัวนี้มีในส่วนของตัว ขายึด rack นะครับก็มีมาให้เนาะสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคแล้วก็คัสซีไม่มีการตัดต่อแน่นอน นี่ครับนะคัสซีสวยมากนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กนี้ก็มาในขอบ 17นะครับนะมาในขอบ 17 นะรอยปิดฟุตบาทไม่มีเหมือนกันเนาะแคลิบอยก็ถือว่าสวยนะเอาไปใช้งานกันครับพี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับในส่วนของกล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยด้านหลังนะครับกันชนมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ นะครับป้ายทะเบียนสวยๆนะขออนุญาตเปิดดูด้านในหน่อย นะครับ มี liner นะครับเขาไม่ถอด liner ออกนะ นี่ ผมให้ดูก่อนนะครับตัวแบบแม่พิมพ์นะครับร่องการใช้งานเหมาะสมกับไมล์ 40,000 แน่นอนนะครับวิธีดูรถนะว่าเหมาะสมกันหรือเปล่านะครับก็ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรขนาดนั้นนะครับนะแล้วก็สภาพหลังคาตัวแคลิบอยก็ถือว่าสวยเลย นะครับก็ตัวขายึดตัวยึดเชือกอะไรยังอยู่ครบนะครับแล้วก็สะโพกซ้ายนะครับนะสะโพกขวา หัวน็อตนี่กิบอยู่แล้วนะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะสำหรับคันนี้นะครับ 509,000 เอง นะครับนะตัดสดมาเดี๋ยวผมมีข้อเสนอพิเศษให้ เนาะไม่ต้องห่วง นะครับโอเค นะครับแล้วก็มาในส่วนของสันเหลี่ยมด้านข้างนะครับนะสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนะทั้งซ้ายและขวารอยลักยิ้มไม่มีนะครับตัวคัสซีทั้งสองฝั่งเนาะ นี่ครับไม่มีการตัดต่อแน่นอน นะใครดูผ่านกล้องผมนี่ก็เหมือนเห็นรถตัวจริงนะครับจองกันเข้ามานะจองรถกันเข้ามาก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบเสียบไขนะครับนะแล้วก็เกียร์ออโต้หัวเกียร์เดียวกันกับตัว MU-X หน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยนะครับไหนๆก็ได้ถอดเบาะแล้วครับนะผมขออนุญาตให้ดูในส่วนของว่ามันเป็นสนิมหรือไม่นะครับ ขออนุญาตถอดน็อตออกแล้วกัน นี่ครับ ด้านในตัวเกียวนะครับไม่เป็นสนิม ยังเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ตัวน็อตนี่สวยมาก นะครับโครงสร้างเดิมรอบคันครับสภาพหลังคาก็ถือว่าโอเค นะครับแดชบอร์ดสวยมาก นี่พี่คอนโซลนะ กุญแจก็เป็นแบบเสียบไขรีโมทในตัวเนาะแล้วก็มีในส่วนของตัวฮีตเตอร์นะครับในฮีตเตอร์สำหรับไล่ฝ้าของแคดดี้บอยนะครับเขาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของตัวปรับลำแสงไฟด้านหน้านะครับแบบนวดก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วก็ auto run นะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction มีในส่วนของ cruise control ล็อกความเร็ว เนาะผมขออนุญาตเข้า สตาร์ทรถแล้วกันนะครับนี่ครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับตรงกลางสวยมากนะเกียร์ออโต้เลขไมล์ 44,486 กิโลเมตรนะครับนะแล้วก็เป็นหน้าจอนี่ครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับนี่สวยมากครับนะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แน่นอน นะคันนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับแอร์เปิดมาเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับก็ถือว่าสวยเลย ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะสำหรับคันนี้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับก็ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.9 ลิตรนะครับ150 แรงม้าก็ลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนนะครับแรงม้าเท่ากับตัว revo เลยครับนะ revo เครื่อง 2.4 ก็ 150 แรงม้าเหมือนกันแต่ตัวนี้ก็เครื่อง 1.9 ประหยัดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะอยู่ที่ประมาณ 25 กิโลต่อลิตรเลย แบตเตอรี่นะครับ เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอ 2 ปีนะมาจากโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่ครับแยกโซล่ามีให้เสียงเครื่องยนต์แน่นๆแบบนี้ครับนี่ครับมาจากโรงงาน นะครับเลขไมล์ 40,000 ไม่มีหายครับพี่ หัวน็อตนี่สวยนะอยู่ในสภาพดีเลยแล้วก็ด้านล่างนะครับหัวน็อตนี่ก็กริบอยู่แล้วนะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะสำหรับคันนี้แผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดฝากระโปรงเนียนกริบมาก นะเดิมรอบคัน 509,000 ยังไงก็คุ้มนะครับแล้วก็ตัว nameplate นะครับนี่เลย นะครับครบแบบนี้นะตัวรอกยังไม่ออกหมดเลยนะ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับคานด้านหน้าคานข้างหม้อน้ำก็ไม่ได้หักไม่ได้งอไม่ได้ต่อไม่ได้เชื่อมนะครับสุดท้ายนี่ครับนะก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่เสริมนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ